สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนี่เป็นผลการออกรางวัลหวยฮานอยฮานอยพิเศษ ประจำวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยสิบแปด รางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออก หกหก หกหก รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก แปด สี่หนึ่ง แปด สี่หนึ่ง นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอยฮานอยพิเศษ ประจำวันที่ สิบ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ขอให้โชคดีมีชัยถูกหวยฮานอยพิเศษได้รับเงินกันทุกคนด้วยจ้า ฝากไว้ในด้วยจ้า ซับสไครบ์กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และรับฟัง และมาพบกันใหม่ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในฮานอยปกติ สำหรับครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า